มโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ วันนี้จะกินมะเฟืองส้ม ไปกินมะเฟือง แต่สาวรสรสรส สวัสดีเจ้าวันนี้ยายสีจวนมากินอันนี้เนอะ อย่างก็สวรสโซะสวรสกินก็สวรสยามอากาศแบบเกือบเตียงเกือบเตียงห้อนห้อนนี่แน่อ่าแล้วก็มะเฟืองมะเฟือง โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่น้ำจิ้ม อ่าเผ็ดอย่าบอกให้เตอเนอมาเนอมาเนอมาเนอ อ่าอืม พอเนอพอเนอพอเนอ เอาเอาเอาสวรสก่อนเนาะ บัว อืมลงไปนี่ โอ้ เสาวรสหลังบ้านตีไปเก็บมาตะกี้นะเจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้อืม อืม อืม สุมาแต่เจ้า อ๋อ คนเฒ่าตายแน่ ตาสว่างขึ้นมาเลย
บอกบอกกล้องไปดิว่าแม่กินครั้งแรกหรือเปล่า
นี่ยายสีกินครั้งแรกนะ
ครั้งแรกในชีวิต
ยายสีบ่มักส้มกำแล้วแหละแต่กินแล้วมันก็ล้ำฮะอืมหันคนอื่นกินน่ะส้มนี่เนาะพอยายสีกินแล้วมันก็ล้ำน่ะ ล้ำ กำนี่มาเฟือง เดี๋ยวกันเนาะเจ็ดปากกันนะ มันโกรธตรงเลยอะ ส้มมาอีป้อยแม่มาได้อะ มันยิงกระลำ มัก ตอนไปเก็บนะนึกในใจอะ ว่าจะกินได้ก่อเออผลสุดท้ายยายสีก็กินได้นะอืมมันล้ำที่แรกว่าอยากแล้วกินมาได้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเจ้าอันนี้จะกินส้มๆน่ะ ยายสีบอกเป็นคนที่บ่มักส้ม แต่หันแล้วล่ะเออมันน่ากินอีหนอโอ้ลองพอแล้วเออก็กินได้แต่ ถ้าไผ่พอไผ่ก้อยแล้วอืม มันม่วน ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ โอ้ยายสีส้มจนอู้บอกไขออกเลยนะคลิปนี้ก็จบกันตัวอีนะเจ้าป้ากันคลิปหน้านะเจ้าสวัสดีเจ้า